เฮ้ยเราลองเป็นฝั่งFR บ้างดีกว่านะครับ เฮ้ยลองดูลองดูลองดู เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะมีการรวมกันเกิดขึ้นเลยวะทำไมทีมนั้นมาอยู่คนเดียววะ แล้วคุณดูผิดนั่นไงกูหาละทีมนั้นไม่อยู่คนเดียว จะเอ๋มันต้องมาตรงกลางก่อนนะครับจากที่ผมคำนวณไว้ นี่ ง่ายๆครับง่ายๆง่ายๆ ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมาก โอ้โหด่านแม่งโคตรคลาสสิกอ่ะ จะบอกให้ เฮ้ยนี่เฮ้ยและไอ้นั่นใช้ snipe เลยเหรอ เฮ้ย ping ไอ้นั่นมันแปลกๆนะครับ ping ไอ้นั่นมัน ขีดเดียวอ่ะ เฮ้ยโอ้โหแม่งดักอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออเออยังไงอ่ะยังไงอ่ะ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิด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 อุ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตาย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมึงระเบิดไปเยอะกระจักเลย กลับฐานก่อนครับกลับฐานก่อน กลับฐานกลับฐานกลับฐานไม่ไหวไม่ไหวครับพวกนี้แม่งเล่นแต่ระเบิด อุ้ยอุ้ยเสียงปืนอะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> อุ้ย เฮ้ยปืนมันคือปืนอะไรกัน น่าสนใจยิ่งอุ้ยเต็มหัวครับเต็มหัวเต็มหัว จะเอตัวเอง <laughs> เฮ้ย เลือดแม่งเหลือเลือดแม่งเหลือ7จบละ จบละเลือดเหลือ7มา ปึ๊บเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยมันใช้ปืนกลเบานะครับ damage มันจะเบา แต่มันจะเบามากๆแต่ข้อเสียคือมันจะยิงรัวนะครับข้อดีคือมันจะเบา โอ้ไอ้นี่แม่งลาดกูไอ้พวกเชียดี ลาดหาพ่อ ลาดหาพ่อลาดหาพ่อลาด <laughs> โอ้ยไหนขอดูเลยสิ โอ้โหแม่งเล่นปืนอักนะครับปืนอักแม่งกระสุนมันจะเกาะกลุ่มนะครับ เฮ้ย อะไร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 นี่ก็อีกคนไอ้นี่ก็อีกคนเอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด เฮ้ย ฟ้าบ เฮ้ยเหมือนเห็น เฮ้ย มันจะขึ้นมาข้างบนนะครับมันจะขึ้นมาข้างบน จะได้บอกคำนวณไว้นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงคำนวณไว้เป๊ะเลย เฮ้ยโอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยไม่มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเพื่อน โอเคเราออกไปอยู่ทางด้านซ้ายใช่ไหม นี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ Headshot ไปสิครับ headshot ไปสิครับ เฮ้ยด้านขายอุ้ย โอ้โห แม่งสู้อักไม่ได้ว่ะ คือเกมนี้แม่ง pay to win จริงๆนะครับ อยากได้ปืนดีๆก็เติมซะ อะไรประมาณนั้นอุ้ย โอ้โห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  มึงก็เกินไปไอ้ชาย เฮ้ย เฮ้ยกูไม่สู้นะกูไม่สู้นะ เฮ้ยเงียบๆแบบนี้หรือว่า เฮ้ย เออยังไงอ่ะยังไงอ่ะยังไงอ่ะ เฮ้ย นี่อย่าปาระเบิดไฟนะครับเผื่อโดน เฮ้ยไม่โดนว่ะ นี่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 เราแอบดักตรงนี้เลยดีกว่า อุ้ย อุ้ยเอ้ยเกือบแล้วมึงเกือบแล้วนะมึงเกือบแล้วนะมึง เรียบร้อยเรียบร้อยก็แค่นี้แหละอะโดมันยากตรงไหน โอ้โหกระสุนแม่งกระจายชิบหายไปปวกเลย เฮ้ยเราลองนี่ปาระเบิดตรงนี้นะครับเพื่อทำการปิดทางนะครับนี่ เล่น Valorant มาเยอะนะครับเอามาใช้กับเกมนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เฮ้ย อุ้ย เหี่ยวแฝงเบส สัตว์แม่งคือเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ยแม่งแอบอยู่แถวนี้เปล่าวะ โอ้โหอยู่ๆก็แบบแฟงเบสปาดหลังเต็มหลังกูเลยนะครับหลังกูแหก เฮ้ย มึงจะวัดใช่ไหมมึงจะวัดใช่ไหมมึงจะวัดใช่ไหมฮะวัดใช่ไหม ได้นะครับได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะ เฮ้ยไอ้นั่นเฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่มาได้ไงไอ้เหี้ยนี่มาได้ไงมาได้ไง ตายซะ เฮ้ยไอ้นี่มีการจ้องศพนะครับมีการจ้องศพ ทำไมศพมันเป็นอย่างนั้นวะ เปลี่ยนปืนได้ปะโอ้ยเปลี่ยนปืนไม่ได้ว่ะ เฮ้ย โอ้โหกระสุน กระสุนหรือเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ยอย่าบังอย่าบังอย่าบัง เป็นอาบังเหรอขายถั่วเหรอ เฮ้ย ข้างบน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนได้ไงวะแม่งโดนได้ไงวะ เฮ้ย โอ้โห เอ๊ะทำไมกูไม่ได้ยินเสียงกระสุนปืนวะ คืออะไรวะกระสุนเก็บเสียงเหรอ เฮ้ย เฮ้ยขอเธอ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 เออ โอ้โหเฮ้ยไม่ตายได้ไงอะเฮ้ยแม่งไม่ตายเฉย ไหนขอดูเลยสิ ทำไมเสียงปืนมันเป็นอย่างนั้นน่ะ เออ เฮ้ยดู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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยมันมาข้างมึงอ่ะมึงไม่รู้เหรอโอ้โห เต็ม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  โอ้โหตัวกูแม่งหนา ตัวผู้ชายนะครับมันจะออกหนาๆนิดนึงนะครับ จริงๆ hitbox น่าจะพอๆกันนั่นแหละ นี่เขาเรียกว่าการ peek แบบ Valorant เขาเรียกว่าการ peek แบบ Valorant ไอ้ดูไว้ดูไว้ เฮ้ย โอ้โอ้ เกมนี้มันต้องแบบกระฉับกระเฉงนะครับมันต้องฉับไวเฮ้ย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 และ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  ไม่จะเอามีดไปไล่ฟันเขานะครับ เอามีดไปไล่ฟันเขาเฉย ไอตัวผู้หญิงนี่มันจะพลิ้วนะครับมันจะพลิ้ว โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแม่งเป็น snipe แม่งเป็น snipe โอ้โห เกือบละเกือบละเกือบละนี่มันปืนอะไรเนี่ยคือปืนอะไรนี่ โอ้โหปืนอะไรจิ้ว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 อะ บ้าหรือเปล่า เฮ้ย อุ้ยโอ้โหไม่ตายได้ไงวะแต่เลือดน่าจะโลน่าดูแล้ว เออนั่นแหละก็แค่นั้นแหละ ไม่จะยากตรงไหนเลยปะโท เฮ้ย <laughs> แม่งไอตัวผู้หญิงที่จะเอามีดไปไล่ฟันเขาอย่างเดียวเลย ใจเอตัวเอง เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บเพื่อนเออสวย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  เฮ้ยเฮ้ย หลบ เฮ้ย มันขึ้นไปข้างบนเพื่อนมันขึ้นไปข้างบน นี่เราปาระเบิดไปอย่างนี้ก่อนดักไว้ดักไว้แล้วก็ค่อยๆแอบย่องเข้าไปที่ฐานมันนะครับ ค่อยๆแอบย่อง เฮ้ย <laughs> การย่องสำเร็จ ไประบายก็ไม่อยู่แล้ว เฮ้ยโอ้ เฮ้ย ดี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  หลังแหกไปสิมึงหลังแหกไปสิมึงหลังแหกไปสิมึง เรียบร้อย โอ้โห โคตรง่าย เราปาระเบิดตรงนี้นะครับเพื่อทำการปิดทางทำการปิดทางเออโอ้ยเฮ้ยอะ ไอ้ มึงรู้ได้ยังไงมึงรู้ได้ยังไง เฮ้ยไปก่อนดีกว่าครับไปอุ้ยโอ้โหได้ไงแฟงเบดอีกแล้ว แฟงเบดคือแบบทีเดียวคือแบบหวังตายได้เลยอ่ะ เออ ปาดเต็มหลังกู กระเป๋ากูแหกจ่ายมาเลย20 บาท เฮ้ยโอ้โหแม่งไปโดนได้ไงวะ เฮ้ยไม่ตายเหรอ เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง เหี้ยนี่อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยนี่อะไรเหี้ยนี่อะไรเฮ้ย อะไรยิงใครยิงใครฮะ ฮัลโหล easy <laughs> โอ้ยโคตรมันอะจะบอกเลย คือถ้าเล่นแบบคนน้อยๆอย่างเงี้ยโอเคเว้ย โอ้โหแม่งยิงไปโดนคือเหี้ยอะไรวะเฮ้ยอย่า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  เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย อีนี่มันเจ็บอีนี่มันเจ็บอีนี่มันเจ็บเฮ้ยเร็วๆเกิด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 เร็วๆเฮ้ยระเบิด ขอสักตัวเถอะขอสักตัวเถอะ โอ้ย โอ้ย นั่นมันดาบอะไรกันโอ้ยเต็มหัวนะครับ โอ้โหฆ่าพี่12ตัว Jesus โอ้สนุกนะครับสนุกสนุกมากสนุกมาก โหได้อะไรเนี่ย กิจกรรม power playtime dolphin spray สเปรย์ปาโลมาเหรอ ไหนเขาดูสัมภาระหน่อยสินะครับจริงๆมันมีปืนที่มันแจกมาให้นะครับอันนี้ปืนอะไรไม่รู้นะครับแต่ว่า เราจะไม่ใช้นะครับเราจะไม่ใช้นะครับโหนี่อะไรเนี่ย EXP power up นี่คืออะไรเนี่ยโอ้โห โอ้ Jesus เฮ้ยมี 130% power ไอ point up ด้วย โอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็มาเล่นพอหอมปากหอมคอนะครับ ถ้าใครอยากเล่นนะครับไปหาโหลดกันมาได้นะครับ PB นะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไปละสวัสดีครับบ๊ายบายจ้าคนละคนละครั้งด้วยล่ะ คุณได้รับคำเชิญไม่เล่น